ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีลงนามบันทึกความร่วมมือเรื่องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลการพัฒนาสภาพแวดล้อมในการทำงานอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างวัฒนธรรมและความปลอดภัยให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่โดยสอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกระหว่างสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชนกับทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกและพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณกิจกรรมการรณรงค์ลดสถิติอุบัติเหตุจากการทำงานให้เป็นศูนย์
ความร่วมมือในวันนี้เราถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ ในการเน้นเรื่องความปลอดภัยของผู้ประกอบการ แล้วก็แรงงานในพื้นที่นะครับ เป้าหมายของเราคือเรานอกจากเราจะยกระดับของเศรษฐกิจประเทศแล้วเนี่ยเราจะยกระดับของ คุณภาพชีวิตผู้ใช้แรงงานหรือประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงงานทั้งหมดเนี่ยก็จะได้รับการดูแลอย่างปลอดภัย โดยมาตรการที่ทาง EEC จะทำงานร่วมกับทาง สถาบันสสปทนะครับ ในการให้ความรู้แล้วก็จัดอบรมนะครับ ส่งเสริมให้เกิดการ อนุรักษ์หรือว่ารักษาความปลอดภัยด้านอาชีวนามัย หรือว่าสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นะครับ
สำหรับการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้กับผมขอขอบคุณทาง EEC นะครับที่ได้ร่วมมือกับสสปทในการลงนามความร่วมมือเพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมการทำงาน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงแรงงานในปี 2568 ครับที่ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์เองได้แถลงเมื่อวันที่ 23 กันยายนว่าหลักประกันทางสังคมเด่นเน้นทักษะทันสมัยคนไทยมีงานทำสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย เศรษฐกิจแรงงานไทยมั่นคง ในฐานะที่สสปทมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความปลอดภัยของแรงงานก็ผมเชื่อมั่นว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะช่วยยกระดับสภาพแวดล้อมการทำงานคุณภาพชีวิตของพนักงานให้ดียิ่งขึ้น
และสำหรับช่วงนี้นะคะผู้บริหารทั้งสองท่านของเราค่ะได้ลงนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับการลงนามในครั้งนี้นะคะแล้วก็หวังว่าค่ะจะได้รับความร่วมมือนะคะจากทุกๆฝ่ายค่ะ
ความร่วมมือนี้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงแรงงานที่มุ่งมั่นหลักประกันทางสังคมที่มั่นคงเด่นชัดเน้นการพัฒนาทักษะ แรงงานให้ทันสมัยสนับสนุนให้คนไทยมีงานทำอย่างมีคุณภาพและที่สำคัญคือการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ในสถานประกอบการเพื่อให้แรงงานไทย มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและชีวิตที่ดี